ทำธุรกิจมา 3 ปี ไม่เคยเสียภาษีเลย เข้าระบบตอนนี้จะเจอสรรพากรย้อนหลังไหมคะ นี่เป็นปัญหาที่นักธุรกิจหลายคนที่รับรายได้ โดยการรับเงินผ่านบัญชีธนาคารว่าจะเป็นแบงก์ non-bank e-wallet ทั้งหลาย แล้วข้อมูลของคุณมันถึงเกณฑ์ถูกนำส่งให้กับทางกรมสรรพากร แต่ตัวเรายังคงอยู่นอกระบบภาษี คุณก็อาจจะมีปัญหาจากการรับรายได้ตรงนี้ได้ สมมุติวันนี้ค่ะ คุณรับเงินผ่านธนาคารสีเขียวตอนปี 64 ยอดรวมของธนาคารสีเขียวทั้งปีรวมแล้วเนี่ย 15 ล้านบาท ยอดรวม 650 ครั้ง มันครบทั้ง 400 ครั้งและเกิน 2 ล้านบาทขึ้นไป ธนาคารสีเขียวนำส่งข้อมูลของคุณให้กับทางกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลปี 64 คุณต้องรอยันปี 75 ค่ะ คุณถึงจะรอด และถ้าสมมติปี 65 ข้อมูลการรับรายได้ของคุณผ่านธนาคารสีชมพู รวมๆแล้วทั้งปี 550 ครั้ง ยอดรวมอีก 15 ล้าน ก็ถูกนำส่งกรมสรรพากรไปเก็บไว้อีก 10 ปี คุณจะต้องทนทุกข์ทรมานกับยอดที่คุณรับที่ข้อมูลเข้าสู่ฐานระบบของทางกรมสรรพากรไปมากถึง 10 ปี แต่วันนี้แค่คุณนะคะนำสิ่งที่เป็นรายได้ของคุณเข้ามายื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากรก่อน 10 ปีที่คุณต้องทนทุกข์ทรมานจะลดมามากสุดไม่เกิน 5 ปีนะคะ มันก็ช่วยตัวคุณเองอะให้สามารถทำธุรกิจอะได้แบบสบายใจมากกว่าที่คุณจะต้องทนทรมานไป 10 ปีค่ะ วันนี้อาจารย์นวลแนะนำเลยค่ะ คุณควรที่จะต้องทำให้ถูกต้องก่อนที่สรรพากรจะนำข้อมูลมาใช้เช็คบิลย้อนหลังคุณนะคะ และถ้าคุณอยากได้รับสาระความรู้ดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดคลิปสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่ @TechExpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ